เมื่อพระโยคาวจรกำหนดรู้ความบีบคั้น ความปรุงแต่ง ความเดือดร้อน ความแปรปรวนแห่งทุกข์ ย่อมหลีกไป เมื่อละความประมวลมา ความเป็นเหตุ ความเกี่ยวข้อง ความกังวล แห่งสมุทัยย่อมหลีกไป เมื่อกระทำให้แจ้งซึ่งความสลัดออก ความสงัด ความไม่มีเครื่องปรุงแต่ง ความไม่ตายแห่งนิโรธ ย่อมหลีกไป เมื่อเจริญความนำออก ความเป็นเหตุ ความเห็น ความเป็นอธิบดี แห่งมรรคย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นปัญญาในสภาพที่เป็นจริงแต่ละอย่าง จึงเป็นสัจจวิวัตญาณแต่ละอย่าง ญาณเป็นสัญญาวิวัตตะ เจโตวิวัตตะ จิตตวิวัตตะ ญาณวิวัตตะ วิโมกขวิวัตตะ สัจจวิวัตตะ พระโยคาวจรเมื่อรู้พร้อมย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นจึงเป็นสัญญาวิวัตตะ เมื่อคิดถึงย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นจึงเป็นเจโตวิวัตตะ เมื่อรู้แจ้งย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นจึงเป็นจิตตวิวัตตะ เมื่อกระทำญาณย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นจึงเป็นญาณวิวัตตะ เมื่อสลัดออกย่อมหลีกไป เพราะฉะนั้นจึงเป็นวิโมกขวิวัตตะ ย่อมหลีกไปในสภาพที่เป็นจริง เพราะฉะนั้นจึงเป็นสัจจวิวัตตะ